เกมพ่อหน่อยโยนเกม
โอ้ยเจอเอเลี่ยนอีกแล้ว
ชอบไง
พี่เออย่าโยนเกมนะหนูง่วงนอน
ชอบเอเลี่ยน
เอเลี่ยนอีกแล้วทำอะไรได้ได้บ้างเบลอยู่ไหนลูก
อันเล็ก
เบล
ตรงกลางเลยกลางแมป
ฮะ เอเลี่ยนเหรอ ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่ไอ
ไม่ใช่กล่องเอเลี่ยน
กล่องวัคซีนเหรอ
ซิงโคไนท์อะซิงโคไนท์อะ
กล่องซิง Singularity Synchronize บือ
<laughs>
ใครก็บอกเอเลี่ยนอีกแล้ว
หนูนี่แหละหนูเห็นกล่องขาวๆหนูเอเลี่ยนอย่างเดียวหนูบอกเลย
อืม
เนี่ย แล้วใครพูด Synchronize ก็คิดไม่ออกว่าแล้ว Sing Singularity แม่งเป็นตัวอะไร
<laughs> ไอตัวหุ่นยนต์ไง
ก็ไปจมอยู่กับ Synchronize
ตัวหุ่นยนต์
ที่ร้องแบบลืมตา
ผม ผมเห็นมันแล้ว
เออ ผมก็แบบ
เพื่อจะพบว่าไม่มีเธอ
เอ๊ะแล้วแล้ว Synchronize กับ Singular อันเดียวกันไหมนะ ผมวนอยู่ตรงนี้ตั้งนานกว่าผมจะกลับมาที่ Singularity
<laughs> ซิงโกล่าคนละอันใช่ใช่
ซิงคูล่านี่ร้องเบาๆนะ เบา
ใจใจกัน
เออ
killer ช่วยไปตีทีไอ้พวกว่างกันอะไปดีไหม
มอง
เฮ้ย เขาใส่เครื่องหนึ่งแล้ว
แม่ง
คุณทำอะไรครับ
เออ
มาวน
ๆเออ
อ้าวผมก็หนีผมสิครับ
ก็ผมก็หนีเหมือนกันครับ
คิดถึง
ผมไปแล้วครับ
คิดถึงกันสักครั้ง ถ้าไม่ได้คิดถึงใคร
ผมไม่ให้มันไล่หรอกครับ
อุ้ยกล้องเต็มเลยอะ เข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้อง
อืม
เข้าไลบรารีเข้าไลบรารี
เอาเข้า library ได้เปล่า
เข้า
นั่น
<chuckles> นั่นไง
ไลบรารี
<laughs> ไม่ต้องแย่งกันเล่นนะ
อย่าแย่งกันเล่นสิโอ้
อืม
ปล่อยใครใครปล่อยคิวเนี่ย เอาวะเอ๊ะมันมาหาเรา
เออ
เออ
หรือเปล่า
เออโอ้
เออ
คนโดนไล่ไม่ได้ร้องคนร้องไม่ได้โดนไล่
เออ
เออ ไปบ้านเล็กไปแล้วค่ะ
มีคนเจาะ มีคนเจาะน้ำบาดาล
<laughs>
ผมจำเป็นต้องทำเพื่อความอยู่รอดปากท้อง
ผมไประเบิด
ผมเสร็จสองเครื่อง ผมปั่นคนเดียวสองเครื่อง
เออคนเดียวเหรอ
มีมีคนวิ่งมาตัดหน้า
เอาดีๆแน่ใจนะว่าคนเดียว
โอ้ย ไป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 ตรงกลางหน่อย
พี่จะไประเบิดสิวที่บ้านกลาง
ผมต้องทำเพื่อปากท้องของผม
เอ้า
พี่พี่ระเบิดสีไว้ผมหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วๆเดี๋ยวมันดูดตูด
โดนระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
ดูดูตูดเลย มันจะ
<laughs>
มันจะได้กิน กินทองนะ ดูตูด
อืม
ไอ้
ก็พูดเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
<laughs>
ไอ้
มึงมาส่อง killer ดิมาส่องกันเองเดี๋ยวทืบแม่ง
อุ้ย จะทืบกันเองซะแล้ว
กดย้ายฝั่งไป killer กันวะ
คิดถึงฉันสักครั้งทำไมได้คิดถึงใคร
ยิ่งเล่นยิ่งรักกันพี่ส้มเคยได้ยินไหม <laughs>
เออ
เพื่อนแท้
ทำตัวตามสบายมา
เออ
เมื่อเราเห็นเพื่อนเราล้ม
เจอกันใน
เราต้องหัวเราะก่อนช่วย
ความฝัน
เออว่ะไอเบลได้คิวจัดจริง
มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันเฮียนอะไรไปไหนอะ
เอาคิดว่าไงอะนั่งปั่นกันสองคนคิดว่า
อ๋อ
เอามามาเดี๋ยว
ไงพี่ส้ม
ผมปั่นคนเดียวเลยครับ
ระเบิดให้เดี๋ยวระเบิดให้
ผมปั่นคนเดียวเลย
เธอหลอกมา
เดี๋ยวระเบิดให้เดี๋ยวระเบิดให้
เครื่อง
ไป
ปล่อยใจร
อยู่ตรงโน้นเครื่องอยู่ตรงัโน้น
กกันเบา
รถแล่นต่อรถแล่นต่อ อ้าวทำไมมันเลี้ยวมาทางทำไมมันหันมาทางนี้อ่ะ
เบลเบลกลับมา เบลกลับมา เบลกลับมา
ทำไมนายหันมาทางนี้ล่ะ
แล้ว
ๆร้องจบเพลงพอดีเลยอะ
ทำไมนายหันมาทางนี้ Singularity
มามาซิงคนไหนซิงคนไหน
ไม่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 อย่ามาตีน้อง อี
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยมาทางพี่มาทางพี่
สองเครื่องของฟังนะ
เอ้า
เขาเล่นอะไรกันนะเขาไม่เห็น
ตกลงมันมาทางใครวะเออมาทางกูเนี่ยแหละ
ยืน
เบล
เอาเบล
ยืนกัน
มาเบลมา
เบล
สามคน
เบลมาเบลมา
เบลไปไหน
เบลหยุด เบลหยุด
หยุด
ใครเล่าจะสนใจคะ
เอ๊กลับมา
ไม่หนูซ่อมหมอไม่หนูซ่อมหมอ
หันหลังมาไม่ ซ่อมพวกพี่ก่อน
น้องเป็นนอนซิงโครไนซ์นะ
น้องเล่นซิงเกิล ซิงล่า
<laughs> จำชื่อไม่ได้เลย
รู้สึกเหมือน
เออ
รู้สึกเหมือนรังแก killer อย่างไงไม่รู้ว่าบอกตรงเขาไล่บ้านเล็กไม่เป็นอ่ะ
งง
น้องใส่ใจ
งงไปหมด
กรรม
กันเบาๆหรือเปล่า
แล้ว
เออคิดถึงเธอสักครั้งถ้าไม่ได้คิดถึงใครนะ
ผมจะไปสแกนหา
โอ้ยโดน
กระดาน
โดนสิวกูออกกูออกบ้านเล็กกันละ
ไม่ต้องห่วง ผมมา
เฮ้ย
ผมมา
มีคนไล่ถึงไม้ระเบิดสิว
ผมมา
เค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 
โบ
โบ
เปลี่ยนเป้าหมาย
เป็นหมอ
โบ
เป็นหมอผิวหนังเป็นหมอผิวหนัง
killer ร้องไห้แล้วอ่ะ
โบ
เปลี่ยนเป้าหมายกันทันที
โบ โบ
วันนี้พี่ส้มรับบทเป็นหมอผิวหนังไล่ฉีดสิวคนอื่นไปทั่ว
เอาผมแตก
ขอ
นี่ไง
แตกแทน
ขอซ่อมหน่อยพวกกูไม่มี
คนอื่น
ต้องเล็ม
คะแนนแน่เลยเกมเนี่ย
ต้องเล็มปลายนิดนึงนะไม่งั้นมันแบบ
ผมแตก
ต้องเล็มปลายนิดนึง
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยมันจะไปหกนั้นแหละหกนั้นแหละ
ยังไม่มี
มุกไหนอะ
ยังไม่มีแต้มปั่นเลย
แหวน
มองไม่เห็นใครเลยอ่ะ ตาบอดอยู่
ไหนวะ
น้องติดกล้องวงจรปิดเฝ้าผม
เขากล้อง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 
เครื่องเครื่องสุดท้ายอยู่ที่บูนขอขอพี่ปั่นทุกคนไปเล่นกันเลย
สิวแตกเอง มันแตกเองตามธรรมชาติเหรอ
ใช่เหรอ
เอาแล้วมันติดกล้องไว้ทุกมุมเลย
แน่จริงก็มาสิ อ้าว
เออแน่จริงก็มาสิ
พี่เอมายืนข้างหนูทำไม
<laughs> เบลไปดึงพี่ส้มได้ไหมนะมันไม่ได้ตามพี่นะ
ได้ได้เหมือนมันจะกลับมานะ
เอ้มาบูน
เอ้ยตาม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 อยู่ตามอยู่
เข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้องก่อน
หรือเปล่าวะไม่ตามแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเป็นสิว ผมจุกสิว ผมจุกสิว
ไปบูนเหรอโหบูบูนโคตรไกลพี่เปอร์
<laughs>
ทุรกันดารมากเลยครับบูนติดตั้ง
ตรง
มันดูดตูด
ไกลเกินไป
ไปครับกำลังวิ่งไปครับ
หนูมันดูดตูดหนู
มีทั้งเครื่องมีทั้งบูนมีทั้งคาถา
กำลังไปกำลังไป
มันดูดตูดหนู
นี่มันหน่วยรักษาของจริงนี่ <laughs> แล้ว
หนูหนูมาบูนแต่หนูไม่ได้มาคนเดียว
แล้วลากแล้วลากไปด้วยนะประเด็นอะ
อ้าวเหรอ เป็นสิวป่ะเป็นสิวป่ะ
<laughs> ไม่เป็นไม่เป็น
โอเคโอเค
แต่ตายแต่ตาต้มแต่ต้ม
ไม่มีใครเป็นสิวไม่มีใครเป็นสิว
ไม่เป็นสิวเล่นไปเลยไม่เป็นสิวเล่นไปเลย อ้าวมึงขึ้นไปทำเพื่ออะไรนะ เออมึงขึ้นไปทำไม มันใช่ที่ที่ควรขึ้นไปเล่นไหม
เออ
เนี่ยนำความชิบหายไว้คนอื่นเนี่ย
เว้ ย
แม่ง
ส่งความจิ้วหายไปให้คนอื่น
ขอขอหิ้วหน่อยขอหิ้วหน่อยขอหิ้วหน่อย
พี่พี่ส้ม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 ไปไหนพี่ส้ม
มันเลวจริงๆกูบอกกูไม่มีแต้มปั่นมึงก็ยังจะมา
หิ้วหน่อย ขอหิ้วหน่อยดิ เออ
เอ๊ะ
หนูกลับมาเครื่องหนูกลับมาเครื่อง
เออกูมีไฟฉาย
เหนื่อยใจกับมันจริงๆ
ผมจะไปเล่นบ้านเล็กผมจะไปเล่นบ้านเล็ก
ไปไหนก็ไป
จะไปล้มตัวไหนก็ไป
เกมนี้หนูรอดแล้ว
บ้านเล็กมีกล้อง เป็นสิวอีกแล้ว
เป็นสิวไหนตัวเองยังไม่เป็นอะไรเลย
ไม่ กลัวกลัวกลัวแบบมันมันคันๆไง
กูหนีไม่อยู่ตรงนี้มึงก็ยังลากไม้กูอีก
หนูจะไปเปิดประตูออกแล้วนะพี่ส้ม
ไอ้เฉียวมันกวนตีนอ่ะดูดิมันไม่ยอมให้ปัด
โอ้ยอันนี้วิ่งทำงานโอ้วิ่ง
เออดีเว้ย ดีเว้ยไอสัตว์
บูนระเบิด ตรงบูนอะ
กวนตีนแล้วมึงเล่นกวนตีนกูแล้ว
อะไรอะ
โอ้ย
ใส่พี่เปอร์เหรอ
แม่
อ๋อ
ใส่พี่เปอร์เหรอ
งลากใส่อ่ะทำตัวเป็นเกียนจีนเลยอ่ะ
เปอร์โคบไว้นะน้องวิ่งไปแต่พี่ส้มกำลังวิ่ง
เดี๋ยวผมถอนฮุกให้
กูก็หนีไป
ไป ประตูนี้
ผมถอน
ฮิวไป
เก้าเก้าประตู
ฮุกให้
หนีไปฮิวไป
นี้เก้าเก้า
กูจะเสร็จอยู่แล้ว
ประตูนี้เก้าเก้าบ่นว่ะบ่นอุบเลย
โอ้ยข้ามหน้าต่างไม่พ้น
สวมหน้าเลยพี่เปอร์เร็วสวมหน้าเร็ว
อ่ะ
สวมหน้าเร็วล้มแล้ว
หนีแล้วหนีเอาประตูแล้ว แถวนี่มันเวลาเกมชิวความกวนตีนมันคูณสองเลย ไปแล้ว
แหวน
โอ้โหใต้ดิน
มันมันมันแบบ
แคมป์หรือเปล่า
ต้องต้องระเบิดสิวตรงบ้านเล็กอะมันทั้งกล้องข้างล่างกับข้างบน
คาถาเซเลอร์มูน
ไปเปิดประตูก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอา อันนี้ก่อนคาถาเซเลอร์มูนก่อน เอ๊ะทำไมมันตึกๆแถวนี้มันอยู่อ่ะพี่ต้มเข้าได้เออ
เดี๋ยวหน้าบ้านเลย
มันอยู่หน้าบ้าน เข้าไปแล้วเข้าไปในตัวบ้านละ
โอ้โหแม่งแคมเลย
เอาเอ็มกดดูดิ
เออระเบิดไปเลยละกัน เข้าได้ไหมอ่ะ
แม่งเฝ้าหลุม
เขาได้
ฮะ
ข้างล่างไม่มีกล้องข้างล่างกล้องระเบิดไปแล้ว
ต้ม มันอยู่กับหนู
ข้างบนมีกล้องป่ะ
มันอยู่กับหนูมันฟันหนูแล้ว
ไม่มีระเบิดไปแล้วพี่เอระเบิดไปแล้ว
ไอเอ๊อย่าเพิ่งวิ่ง ไอเอ๊วิ่งหนีอ่ะ
ไปรับน้องพี่เปอร์พี่เปอร์ไปรับน้องพี่เปอร์ไปรับน้อง
แล้วผมรับได้ทีนึง
<laughs> ดีไงรับน้อง
สนใจเลยวะ
โดนคว้าหลังไอ้เหี้ย
เปอร์
พี่ ทำไมไม่เลี้ยวขวาวะ
ตรงหน้าประตู
หนูไปต่อคิวพี่ส้มเข้าหน้าต่าง
มามามา
ตรงนั้นคือประตูเหรอ
อือฮึ
ใช่
โอเค
โอเคโดนหน้าต่างโอเค
<laughs>
อี ว่าสุดท้าย
หนูกะว่าหนูจะบล็อกให้พี่ส้มไป
เชื่อป่ะผมเดาผมเดาว่าเกมเนี้ยเราตายห่ากันหมดเชื่อป่ะ
ต้องมีใครตายสักคน
เฮ้ยห้ามตาย
เชื่อดิเราตายห่ากันหมด โอ้ย อ้าวอ๋อโอเค มีคนลงมาแล้ว
ตัวเจ็บวิ่งออกดิเจ็บแล้ววิ่งออกเลย
มันกลับมาแล้วมันลงไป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 แล้ว
พี่กำลังวิ่ง
ผมออกประตูนะรอบนี้ผมไปข้ามหน้าต่างละ
พี่กำลังวิ่งไปประตู
มามารอ save อยู่รอ save อยู่วิ่งขึ้นมา
ไปไปไป
มาเร็วประตูเร็ว
หนูจะตรงนะหนูจะไม่เลี้ยวนะ
ไปเลย
พี่เออย่าแซงดิ พี่เออย่าแซง
ใคร ใครจะอยู่ก็อยู่ไปแล้ว
เร็ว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 โอ้ยไม่รอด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 
อ้าว มีคน มีคน
เฮ้ยไม่ใช่
หูเปียกไปเลยมึงหูเปียกไปเลยมึง
เออ บล็อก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 
เฮ้ยหน้าประตูหน้าประตูได้อยู่หน้าประตูหน้าประตู
อุ้ย มันมันมันแสบมันแสบตอนขึ้นฮุกอ่ะ
กูก็ปลดเลยไปไปไปดิไปดิไปดิไปไปไป
เฮ้ย
เออสวยงามสวยงามบังนี่โอ้
เอ้ย
โอ้โห
โอ
ออก อ้อก
ย โอ้โหแล้วออกกันหมดแล้วผมจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ ผมจะทำยังไง
ผู้เดาอะไรไม่เคยผิดดี
รอช่วยจะทำยังไง ผมจะทำยังไง
สองตัวหน้าแม่ง อ้าว นายวางเราไหมอ่ะมันวางอะครับ
ครับ
พี่ทำไมไม่เอา
เออ
คุณส้มออกเลยก็ได้
พี่เปอร์รออะไร
ไม่ไม่พี่เปิ้ลคันไปพี่เปิ้ลคันไปพี่เปิ้ลคันไป
เมื่อกี้พี่จะกลับไปช่วยเอไงแล้ว เอวิ่งวิ่งตับแลบเลยพอมันได้มันได้ buff จาก killer ปุ๊บมัน
ไอ้
มันทะลุ
เฮ้ยฮุก
อุ้ย
ประตูไปเลย
เกิด
เกิด
ฮุกเกิด
วิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลย
เฮ้ย
ฮะอย่าบอกนะว่าคุณโซ
ไกลไป
นิวซัน
<laughs>
นิวซันเอ้ยตายยัง
ทำไม
ยังไม่ตายเหรอ
ทำไมเกมมันจบเลย
ยัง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 
ยัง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 
Really annoying.
กดดันมัน
อุ้มดิอุ้มกูดิ มึงอุ้มกูสิ
กดดันมัน กดดันมัน คานออกไปคานออกไปกดดันมัน
อ๋อกดดาวมันเหรอ
เออจะได้มาอุ้ม
เอากดดันให้มันอุ้ม
เออคานออกไปคานออกไปเลย
ทำไมมันไม่มาอุ้ม
โอ้โหดูมันติดเกา
เอาไอ้สัตว์เอ้ย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเอาหัวออกเดี๋ยวเดี๋ยวปลายผมออก
<laughs> หนูคิดว่าจะออกกันน่ะหนูก็เลยออกมาเลย
อุ้มดิ อุ้มเร็วๆ
กดเบรกไม่ทันจริงเมื่อกี้
แม่งกวนตีนที่ผ่านเลยรู้ดีไอ้ตัวนี้
เดี๋ยวนี้มันรู้มาก
เบอร์ใครกลับมาใครกลับมา เออเอาดิ
<laughs>
เออ
เดี๋ยวพี่โต้งก็แห้งนะ
ไม่เป็นไรยังไงพี่เบิร์ดก็หลุดฮุกนี้มันขาดพอดีฮุกมันหลุดพอดี
เออ ไม่นะพี่พี่
มันไม่อุ้มกู ไปแล้วกูเปลี่ยนใจ
<laughs> นี่ไงอุ้มละ
มันอุ้ม
อุ้มรถ
มันรู้เนี่ย มันลากพี่ เปิ้ลมันติดเสา
โคตรเซ็งเลย
เออ
คดีพลิก
ใครว่า killer เป็นน้อง
ใคร
หนูอยากเห็นช็อตตะกี้ <laughs> หนูอยาก
ทำไมผมต้องตายด้วยครับ ผมไม่
มัน
หนูอยาก
เข้าใจเลยครับผมช่วย
มันมี
หนูอยาก
ทุกๆคนเลยครับ
มันมีไอ้สองตัวมันรีบพุ่งออกไปเลยเมื่อกี้
ไม่ได้รีบพูดพี่พี่พูดว่าพี่เป็นคนพูดเองไปไปรีบไปเออ
เลยออกเลยออกเลย หนูขอดู
ผมตาย ผมตายแบบว่า <chuckles> เสียใจมากเลย
เออ
ได้ได้โปรดเช็คเทปด้วยครับไม่ใช่ความผิดผม
<laughs>
<laughs>
หันไปบล็อกคุณผู้ชายข้างหลังอะครับ แล้วผมบล็อกไม่ทัน
เออ ผู้ชายมาก
คุณผู้ชายเขาไม่ยอมออกอ่ะ เขาไป
คุณ
เออ
ยืนแบบหันหลังไป
ผู้ชาย คุณผู้ชายลีลาเล่นใช่ไหม
อืม
อ่ะมึงโบยมากูกูโบยไปเอก็ดิ
อะไรอ่ะก็พี่ป้าบอกออกเลยออกเลยหนูก็ออกนะกะ เออก็หนูอยากออกอยู่แล้วหนูก็ออกนะกะ
แม่ง
อืม
ผม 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 ผมไม่รอดแล้วครับ ทุกคนห้ามออกครับ
แม่งปล่อยคนเจ็บทิ้งท้าย
<laughs> ไอ้เบลบอกว่าพี่เอ๊อย่าวิ่งแซงหนูหนูจำได้อยู่ <laughs> ไอ้บอกไอ้เบลอ่ะ
ทุกคน
ตัวเลยนะอ๋อโซ่ ใครแตกเครื่องแล้ววิ่ง
อ้าวเพิ่มไม่ไปแก้เหรอ
เอ่อมีคนอยู่ใกล้นะเดี๋ยวนะ
ชาวจีนเหมือนจะไปแก้นะ
เฟิงหมินอ๋อเฟิงหมินที่คนจีนเหรอ
มึงอ้อมเพื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดีกว่าเดี๋ยวพี่ไป เฟิงหมินน่าจะดูไม่ค่อยมีสติสตังค์
มันไปนั่งย่ออยู่ในแมสอ่ะเรียบร้อยเจอ
ใครโทรมาวะ
killer
ฉันเล่นเกมอย่าเพิ่งโทรมาได้ไหมล่ะอู้ เดี๋ยวพี่กูก็ด่าอีกรับสายอะ
มันลากไปบ้านเล็กระวังนะอ๋ออ๋อไม่ไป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 ไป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 มันไปมันไป
อืม มีเครื่องอยู่หน้าประตู
โอ้โห อันนี้คือลากใส่เหรอ
ลากใส่แก้ว
เออ
อืม เดี๋ยวไปช่วย
โอเคแต่มันไม่ตามเรานะนายทืบเครื่องทืบเครื่องเราไปตามอีเฟิงต่อ
killer ที่
เฟิงเหมือนมันทิ้งรอยเท้าละ
โอ้โหอีห่านี่นี่
<laughs>
หักมั่วไปหมดอีเวนโอ้ขอโทษค่ะ
เขาเป็นคนเผื่อแผ่
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ชอบเผื่อแผ่เพื่อนฝูง
แชร์ เราจะแชร์ killer กัน
ร่างกลางกับสายกลางมันจะมีตรอกเข้าไปนะในตรอกลึกๆมันจะมี อุ้ยมีไฟฉายด้วยจ้ะ
หนูจะกลับไปซ้ำเครื่องเดิมหนู
ตรงตรอก
มีอะไรนะ
ในกล่องมีกล่องมีไฟฉายตรงที่พี่เปิดไว้
ตรอก
อ๋อ
ไฟฉายธรรมดา พี่จะบอกว่าอะไรวะอ๋อในตรอกมันจะมีเครื่องอยู่นะ แล้วก็มีประตูด้วยสายกลาง
อืม
อือหือ
หนูซ่อมอยู่เนินหน้าบ้านกลางบ้านใหญ่ เผื่อมีใครจะสนใจมาเอาคุก
มีแต่ขอขาวระวังนะ
แจ๋วต้องเครื่อง
ปล่อยรอไว้ก่อนก็ได้
มันมีเครื่องเนินหน้าบ้านเล็กอยู่
โอ้
เครื่องเอระเบิด
ระเบิดตุ๊บตับตุ๊บตับ มันมา
เอาดูว่ามันมาทางเอหรือมาทางพี่
ไม่ไม่ไม่ใช่ทางหนู
ตรงพี่ก็ไม่มีเสียงหัวใจพี่
ใครไปดึงใครไปดึงใครไปดึงเอ้ยมาทางหนูอ่ะ
พี่พี่ใกล้พี่ใกล้พี่ใกล้
มันมาทางหนูมันมาทางหนู
เออ
ทิ้งไปละน่าจะทืบเครื่อง
อืมกลับมาฮุกกัน ไป
เอาหวายแจ๋วซ่อมเพลินเลยว่ะ
เฮ้ยมันซ้ำว่ะ
ไม่เหรอ
ต้องต้องมามันบ้านกลางมันจะมีสองสองเครื่องเลยนะ
ได้ได้เดี๋ยวไปซ่อม
เฮ้ยไม้ไม่ลงอ่ะ ทุกคน
ไปแล้ว
ไม้ไม่ลงว่ะ
สเปคบาร์พี่พังหรือเปล่า
เสียเชิงเลยว่ะพี่กวักมือเรียกมาด้วยเลย
<laughs>
ไม่เป็นไรถือว่าช่วยหนิงไปแล้ว
มันมันมันไล่บูน
เออเข้าบ้านกลางเข้าบ้านกลางแล้วก็ออกไปทางเอ เห็นเอหรือเปล่า
น่าจะมีรอยเท้านะ
อ่าใช่เลย เห็น
เออย่าลากสายลูบิดนะ เบลจะ
โอ้เจ็บ
เอ้ยเอ้ยเพื่อน
เอาเอาเครื่องกลาง
มันนี่มันนี่
เอาเครื่องกลางเลย
เพื่อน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 มันบูน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เบลเครื่องกลาง
ในบ้านใหญ่เหรอ
เออใช่บ้านใหญ่ก็ได้หรือว่าตรงเนินก็ได้
อุ๊ย มันเอาโซ่ลากหนู มันตรวนหนูไหมนะ
ดึงดิ แก้ดิแก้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 
แก้แล้ว จุกอยู่จุกอยู
แก้แล้ววิ่งแก้แล้ววิ่งวนเพื่อ
่
น่าจะฮุกนั้นแหละเพราะอันนั้นคือฮุกขาว
<laughs> วิ่งหลบไง
พี่ไม่มีแก้เอ้ยไม่มีถอน
มันไปแล้ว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 ไม่ได้เอาม้ามาอยู่ดี
มันมี
เอาว่ะเอาว่ะ
มาดิมาตี
เอาว่ะ
สาบซีโนไบ ลำแสงไฟฉาย
ระบล็อกเป๊เคสวยไปเลยั
ขอบพระคุณคร บขอบพระคุณครับ
โอ้โหเฮ้ยผมตัดแน่ไม่ไรมันตามหนูหนีไป
ตามเอตามเอ
เอ้ยไม่ไม่ไม่มันหันกลับไปหาพี่เอ
ครับ
เออย่าม้วนนะนี่จะฉีกยาวๆ
ตัวรอดนะเอาตัวรอดนะยาวๆเลย
เอามามามาเดี๋ยวเราต้องไปเดี๋ยว
ตรงตรงตรงนี้มีบูนตรงนี้มีบูนพี่เบียดดิอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่งนั่งนั่ง
อะไรกันเหรอ
งงเลยแจ๋วกัน มีกล่อง
โอ้โห
ไม่ต้อง
พี่ไม่บูน
จะให้รีบไปช่วย
เฮ้ยเฮ้ยงงฮุกเหรอเอาจะไปฮุกไหน
ไปแล้วบอก
แขวนแขวนแขวน
ระเบิดเหรอ
แต่ของขาวอันนั้นไม่ขาว
มันเป็นตะตะขอไม่รู้ไม่รู้ตัว แจ๋วมีไม่รู้ตัวป่ะ
คำสาปไม่รู้ตัว
แต่เมื่อ
อ๋อแจ๋วยังไม่โดนแขวน
กี้มันระเบิดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ถ้ามันมาแล้วบอกด้วยนะ เออของเอระเบิด เร็วฟังเสียง
มาละ มาแล้วมาแล้ว
เออ โอ้โหตะขอกะไอ้นี่อยู่
เอา โทษโทษโทษ
เรามีดิสก่อนกันเพื่อ
เอ้ยมันหันหน้าหาหนูมันแสบตามันเอาหนูแน่
เออ
เปิ้ลไปเลยเดี๋ยวหนูลากออกมาซ่อมเครื่องเพื่อนไปช่วยป่ะพี่เอ
เออเออเออ
มีคนวิ่งมาอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงบูนใช่ไหมถ้าบูนอะหนูอ๋อไม่ใช่ มันกลับไปเครื่องเอ้ยมามาหาหนูพี่เปิ้ลซ่อมได้
อ่าบอกตลอดนะบอกตลอดนะพี่ไม่ไม่พี่ไม่ได้ยินเสียงหัวใจนะ
มันอยู่กับหนูมันอยู่กับหนูตรงบูน วนวนวนจุกเด็กกลับไปบ้านเล็ก ซ่อมเลยซ่อมเลย
ถ้าหลุดบอก
เอ้ยมัน โอเคโอเคโอเค
เอ้ยเพื่อนมึงหิวให้กูสิเอ
มันกลับไปบ้านใหญ่กลับไปบ้านใหญ่
อย่อจนเข่ากูเป็นเกาแล้ว
ถ้ารักไม่รีบบอก
วิ่งออกไปก่อนมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วพี่เปิ้ล
โอ้จะแข่งซะหน่อย
เปิดแข็ง เปิดจะแข็ง
เสียดายว่ะเก้าสิบเก้า
เดี๋ยวไปซ้ำให้เดี๋ยวไปซ้ำให้
หนูล่อหนูล่อหนูล่อ
ซ้ำให้ เดี๋ยวไปซ้ำให้เดี๋ยวไปซ้ำ
มันไม่เอามันไม่เอา
มันมันไล่พี่มันไล่พี่
พี่เปิ้ลมันไปตามพี่เปิ้ลนะหนูซ่อมต่อซ่อมต่อ
อ่าอ่า พี่พี่มาบูนอ่ะไอ้สองคนบูน
มีแคร์
แม่งวิ่งหนีกูกันหมดเลย
นี่แน่นี่แน่
เร็ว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 
นี่แน่ผมเล่นอยู่บ้านใหญ่ killer อยู่กับผม
โอเค เอ้ซ้ำบ้านใหญ่ให้หน่อย
หนูซ้ำแล้วเสร็จแล้ว
ไอ้เบลไอ้เบลซ้ำแล้วเสร็จแล้วไง
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ได้ตามแล้วนะ
พี่เปอร์พี่เปอร์มันเห็นพี่เปอร์นะ
ไม่ได้ยินเสียงหัวใจไล่เพื่อนไปหาเพื่อน
ใช่ใช่ไล่เพื่อนไล่เพื่อน
เราไปซ่อมเครื่องเนินกัน
มันมามันมามันอยู่มันอยู่เครื่องเนินเวล เวลมันขึ้นเนิน
ไปไปไปซ่อมเครื่องเนินซ่อมเครื่องเนินมันข้ามไปแล้ว ขอปุ๊บหน่อยครับ
ยัดกล่อง
ได้
ไม่มีคนไปแกะบล็อก
อุ้ยเอา
ชิบหายแล้ว
มันกลับมา
มันกลับมาเหรอไอ้
อืม
ไม่นะไม่นะไม่นะ เอื้อ
มีคนกินขนม
บังหมิ่นมันหายไปจากแมป ผมผมคิว
โอ้ยมันอยู่ไหนวะ
มาบล็อกให้หน่อยเดี๋ยวจะแกะ
มันอยู่ไหนวะมันเงียบมันเงียบมากเลยอ่ะ
แกะรูบิก เฮ้ยมันเก็บรูบิก killer จะเก็บรูบิกเหรอ
ไม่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 อยู่ข้างหน้าเบลอะไปไหนอะอ้าว เออมันรู้แล้วแล้วโทเทมไฟก็อยู่ตรงนั้นด้วย
โอ้โหเซ็งค่ะ
หนูกรีดด้วย
เรียบร้อย killer เก็บละ
เดี๋ยวพี่จะอ้อมไปแกะเทมไฟ
พี่เปอร์พี่เปอร์โอ้ยอ๋อไปเลยไปเลย
โอ้โห เอามาเอ๊มา มายิว
โอ้
ไปไปอยู่ตรงหน้าต่าง
ผมจะไปแอบแกะรูบิก
อืม เรียนรูบิกที่ได้
killer อยู่บ้านเล็กกับเพื่อน
จับรูบิกให้หน่อย
ไม่ไปละมันไม่ไปละ
มันมันเป็นที่เพื่อน
มันอยู่ข้างเนินอ่ะ
โอ้โหอีตีนอีนี่
โอ้พอแล้วกูไม่หิวแล้ว
มัน มันมามันมา
แม่งเอ้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย เบเอ๊มันไล่นะวิ่งดูวิ่งดูด้วยเอ๊โอ้แล้วแล้ววิ่งไปทางประตูอีก
ฮะ
หนูฮิวเพื่อนอยู่เดี๋ยวกลับไปซ้ำแกรูบิกไปละ
โอ้โห แม่งเลยล้มก็ระเบิดแขวนก็ระเบิดอ้าว
killer ไปเครื่องเนิน
อ้าว killer มัน killer มันมาที่โทเทมไฟไง
โอเคหนูช่วย killer
เอ้า
อ่ะอ้าว
โอ้
ใครเข้าตู้พี่เปอร์เข้าตู้เหรอ
O P.
เข้าเครื่องไหนเบล
No
ไปบูนก่อน
โอ้ยมันใกล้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 
ไปบูนก่อน
เออ
จำตำแหน่งโทเทมไฟได้ไหม
อยู่ตรงพี่เปอร์อ่ะ
อยู่ตรงที่พี่โดนแขวน
หนูช่วยพี่เปอร์เอง
แก้รูบิกให้
ไปเลยมันน่ะห่วงโทเทมไฟมันกลับมาละ มันเที่ยวเครื่องเนินอยู่
The box.
โอ้โ
You opened it.
เอ้า
โอเค
หมาอีก
เบลแกะเลยแกะ
หนูแกะหนูแกะเท
ไอเวน
เลยแกะเลย
มไฟหนูแกะเทมไฟอยู่
แกะเลยแกะเลย
มันมามันมามันอยู่กับพี่
เอ๊ดึงเวลาให้หน่อย
ได้นิดเดียวนะ
เออทำไงดีวะ โอเคต้องไปหาอีก
ได้นิดเดียว
ไม่ทันอ่ะ ไปช่วยพี่เอไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีแทงหลังนะ
อ้าว จะไปพูด
เออ
ทำไมไม่พูด
ลืม ลืมว่าเอามาเหมือนกันไอ้เบล
ถ้ามันกดโดนก็โอเคแล้ว
พี่ พี่ลืมว่าพี่เอามาเหมือนกัน
เดี๋ยวหนูไปรับพี่เปิ้ลไปซ่อมหนูไปรับพี่เอก่อน
โอเค
พี่วิ่งมาบ้านกลาง
พี่เอ
อู้เกือบ
ลงมาแล้ว
อยู่ไหน
พระเอกมาแล้วข้างหลังข้างหลังเลยไปไหนก็ไปไปไหนก็ไปไปล้มตรงไหนก็ไป
ตามเบลหรือเปล่า
หนูวิ่งตามตูดพี่อยู่
สิบวิเครื่องเสร็จอดทนไว้สิบวิ
ถ้าตีนของพี่จะได้ฉีก
แล้วพี่ไปไหนได้บ้างพี่ไปไหนได้บ้าง
อดทนไว้แล้วซ้ายอย่าเข้ากำแพงขอร้อง อย่าเข้าทางตันไหม โอ้โห
มันไปทางนู้นอ่ะ เอาไปฮิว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 มันไปละ
โอเคโอเคโอเคหยุดหยุดหยุด
อืม ขอโทษนะเบล
เร็ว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 
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดิเดี๋ยวจะไปเปิดประตู
ตูอยู่ตรงนี้เลยวะใกล้ๆแล้ว
เครื่องเสร็จ เครื่องเสร็จมีประตูอยู่
พี่เอเปิดเลยนะหนูไปล้อหลอกมัน
ได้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 
ถ้าล้อหลอกแล้วบอกด้วย
ยังไม่เจอมันหาตัวอยู่ เปิดประตูตรงเนินเครื่องเสร็จนะแมทเทมไฟอ่ะ
ไม่เจอหรอไม่เจอหรอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไหนวะ เสียงหัวใจอยู่ตรงนี้
แม่งเพื่อนคนจีนแม่งหลบอย่างเดียวเลย วิ่งมาประตูนี้ได้เลยนะ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
เปิดเลย พี่เปิ้ลอยู่ไหนอ่ะ
พี่อยู
พี่เปิ้ลมาป่ระตูนี้
มันมันมาประตูนี้ละมันมาประตูนี้ละ
เปิดเลยไหม
เดี๋ยวพี่ดึงให้
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวออกไม่ได้ พี่เปิ้ลล่ะ
พี่ดึง แก้แก้รูบิก ออกได้ออกเลยไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
มันไม่ไปมันไม่ไปมันไม่ไป
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
มันจะเอาหนูตาย
เอาชีวิตรอดไปก่อน พี่อยู่ตรงบูนพี่อ่ะ ประตูอยู่ด้านไหนนะซ้าย
ประตูอยู่แมสเทมไฟ
แมสเทมไฟก็คือด้านบน
อ่า
กูวิ่งหาหลุมอยู่ไหมเนี่ย
มันยังอยู่ตรงประตู ที่ยังเปิดอีกประตูได้นะ
เนี่ยพี่อยู่
อีกประตูอยู่ไหนวะ
พี่อยู่แมสเทมไฟ โอเค
นั่นแหละ
พี่เจอประตูแล้ว มันน่าจะปล่อยแล้วล่ะ ไม่มีเสียงหัวใจแถวนี้ ออกก็ได้วะ อ๋อมันปิดท่อไปแล้ว
โอ้สะอึกอะ
โอ้โห เอาแมงมุมมา
เอ๊รอดยังไงวะเมื่อกี้
กินน้ำนะ
จะวิ่ง
รอ ไอเบลบังหลังไงไอเบลวิ่ง support สุดทาง
อืม
ไม่ได้เห็นว่าเสียดาย
แล้วรู้ไหมพี่เอไปไหน
ไปไหนเข้าแพง
วิ่งไปหา killer
เอากำแพงไปหา killer ไทยไทยเลย
มันวิ่งตามใจตัวเองเลย ทำเป็นที่โล
เอเท่ากับอิสระนะ
พี่เอเท่ากับอิสระ
อิสระแล้วเมื่อกี้เกือบเกือบได้เป็นอิสระคนแรก
อืม
เกือบได้ขึ้นไปเป็นอิสระข้างบน
ยังดีนะยังกดแทงหลังติดนะ
<laughs>